ตรวจหัวใจคนไข้หน่อยสิ ตรวจหัวใจหน่อย เฮ้ย
ไม่มีหัวใจ
เอ้า ไม่มีหัวใจอยู่นี่อยู่ตรงนี้ ก็เอา สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่พัทยา แซด coco ออเดย์จะมาเที่ยวกับเพื่อนๆใช่ไหม
เพื่อนเราเดีย
เพื่อนๆออเดย์ใช่ไหม มีใครบ้างนะ
มี เอลิกา แดกเตอร์ฮักกี้ออเดีย
เด็กเตอร์ฮักกี้และก็ออเดย์มี4คนเลย
ใช่
เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในนะโอเคไหม ว่ามีเพื่อนออเดย์อยู่หรือเปล่า ได้ไหม แซกอะไร coco ว้าว เดี๋ยวค่อยมาเล่นเดี๋ยวค่อยเย็นๆค่อยมาเล่นเนาะโอเคไหม ตรงนี้มีสไลเดอร์ด้วยเด มีสไลเดอร์ตรงนี้อะไรอ่ะ อุ้ย สวัสดีครับตอนนี้เราถึงที่ cocoplay แล้วจะเจอเพื่อนออเดย์แล้วเปล่า ดูสิข้างในมีอะไรด้วยเนี่ยออเดย์เราจะเล่นไหนก่อนดีกัน อยากเล่นไหนก่อนเริ่มไหนก่อนดีสไลเดอร์ก่อนเลยเหรอ อันนี้พร้อมยัง ไปเลย ว้าว ได้ไหมหุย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 ตรงนี้มันยากอ่ะ มันยากนิดหน่อยอะซิกแซกผ่านด่านได้เปล่า ผ่านด่านได้เปล่า หุยตรงนี้สนุกตรงนี้สนุกไปเลยเดินไปเลย เดินไปเลยค่ะ มีด่านนี้ด้วย เราต้องผ่านด่านไหนก่อน ผ่านให้ได้นะ สนุกไหม ไอ้ตรงนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เอาตรงที่ได้ <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันเหรอ เดินมาเลยค่ะ เฮ้ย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 ทรงตัวทรงตัวทรงตัว หาจับมาจับมาเดินอย่างเดียวเดินอย่างเดียวไม่เป็นไร ว้าวเก่งมากว้าว ว้าว ว้าว จะเป็นคุณหมอแล้วเหรอคะ <laughs> เมื่อกี้เป็นนักดับเพลิงแล้วจะเป็นคุณหมอแล้วเหรอคะเด เขาไปไหนอ่ะ เขาไปตรวจคนไข้เหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
ออเด
อะไร
หมาบอกว่าเอริก้ามาถึงแล้ว เขาอยู่ตรงสไลเดอร์ไปดูสิเอาวางของก่อนเร็วไปดูสิจะอยู่หรือเปล่า ไหนเอริก้า
เอลี่ไอ้ตันเล่นไอ้ตันเล่นคุณหมอ
<laughs> เอามาหาคุณหมอเหรอคะ นี่ตรงนี้เลยให้นอนตรงนี้เลยนะคะ
จะเพิ่งอยู่ค่ะ
อ้าวคุณหมอของหลบหน่อยค่ะเดี๋ยวให้คนไข้นอนตรงนี้นะ มาให้คนไข้นอนตรงนี้เลยเห็นไหม นอนแล้วเนี่ย เดี๋ยวตรวจหัวใจก่อนเลยนะ เร็วๆคุณหมอ คุณ
เขาอยากอ้วก
หลอมอ้วกด้วย
คนนี้จะไม่สบาย
รักษาเลย
ไม่ใช่คนนี้ไม่สบาย คนนี้อยากหา คนหัวไหมคะเอาได้ค่ะ เดี๋ยวทำหายไว แล้วไอ้จะให้ ไอ
ให้ไอติมนะ
ไม่เอารถนี้
ไม่เอารถนี้เหรอ แล้วจะเอารถไหนอ่ะ คุณหมอตรวจเสร็จยังคุณแม่รออยู่นานแล้ว คุณแม่เหนื่อยแล้วค่ะคุณแม่จะไปช้อปปิ้งต่อแล้วเนี่ย
แม่ค่ะลูกต้องอยู่โรงพยาบาล10 วันแล้วค่ะ
สัตว์มารักษาแล้วนะ หมาป่วย โอเคไหม เอาคุณหมาไปรักษาหน่อยเอาเดี๋ยวเอาหมามายัง ไหนหมาอยู่ไหน อาบน้ำหมาให้ดูหน่อยสิ อาบยังไง ไม่เป็นไร ตรวจหมาก่อนเหรอ ตรวจหมาก่อนสิเอาเดี๋ยวเป็นคุณหมอรักษาหมาใช่ไหม นี่อาบน้ำหมาได้เลย
ไม่มีหัวใจเต้น
อ้าวหมาหายใจไม่ออกหรอกต้องปั๊มหัวใจ ปั๊มหัวใจหมาหน่อยเร็ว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  ปั๊มหัวใจหมาเร็วเร็ว เร็ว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  ต้องเป่าปากหมาด้วย เป่าปากหมาหายใจยังอุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้องใช้ศอกเลยเหรอ ตะเลแขนหมาก่อนสิแขนหัก เนี่ยดูแขนหักเห็นไหมกระดูกหัก ใช่เนี่ยกระดูกหัก ใช่ไหมต้องฉีดยาเอายามาฉีด เนี่ยที่ฉีดยาอยู่ไหนป๊าเห็นแวบๆฉีดเลย อะไรให้กินยาด้วยให้กินยาด้วยเนี่ย ใช่
ยาหมดแล้ว
อ้าวฟื้นยัง
ฮะ
เหมือนจะฟื้นแล้วนะเอาได้ลองฟังหัวใจใหม่อีกทีนึงดิได้ยินยัง
ได้แล้ว
เย้ กลับบ้านได้ค่ะ ออเด ออเด ได้ยินว่ามีแมวอีกตัวหนึ่งนะ แมวอีกตัวก็ป่วยเหมือนกันนะ เอ้า เจ้าแมวน้อย
เอาออก
เร็วๆเดี๋ยวมันกัดกัน เอ็กซเรย์สิใช่ไหมใช่ แขนหักเหรอ
มือ
เอ้า แขนหักแล้วแขนหักแล้ว ทำยังไง นี่ มีพยาบาลมาช่วยอีกคนนึง เอาเร็วๆรีบรักษากระดูกขาหลังหักแล้วเนี่ย นี่ใช่ ตรวจหัวใจตรวจหัวใจหน่อยค่ะ โอ้นี่มีพยาบาลมาช่วยแล้วหนึ่งคนไม่สบายเหรอแมวไม่สบายเหรอ
ไม่ใช่ไอ้นี่
เอาเอลี่ไม่สบายเอาออเดรักษาเอลี่หน่อยเร็ว คนไข้ ตรวจหูเหรอ <laughs> ตรวจหัวใจคนไข้หน่อยสิคุณหมออยู่นี่คุณหมออยู่นี่ ตรวจหัวใจหน่อย
ไม่มีหัวใจ
เอ้า ไม่มีหัวใจอยู่นี่อยู่ตรงนี้ ได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
เอ้า
เป็นของเล่น
<laughs> ต้องฉีดยาก่อน
ต้องฉีดยา
ต้องฉีดยาฉีดเลยฉีดเบาๆนะคะเดี๋ยวเพื่อนเจ็บนะคะ โอเค ฉีดยาก่อนเลยไม่เจ็บใช่ไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่
อ่ะ เอ็กซเรย์หน่อยเอ็กซเรย์หน่อย ไหนดูที่เอ็กซเรย์ยังไง อ๋ออย่างนี้เหรอเอ็กซเรย์อย่างนี้เลยใช่ไหม โอเค แขนปกติดีเอาขนมอันหนึ่งค่ะอันเนี้ย ติดติดด้วยค่ะ เจจ่ายตังค์จ่ายตังค์นะโอเคได้ไหม เอา โอเคยัง จ่ายตังค์เรียบร้อยยังเอา ขอบคุณค่ะ
เจ๊จ๋า
นี่ซื้อของมาดีหน่อยเร็ว ไปเลยเลื่อนมาเลยเลื่อนมาเลย เลื่อนมา เลื่อนมาเลย จ่ายตังค์ด้วยค่ะ เอาเลี้ยงเหรอไม่ขายเหรอคะอ๋อแล้วขายอะไรบ้างอะคะ แล้วขนมอยู่ไหนหมดแล้วอะ หมดแล้วเหรอ
ไม่ได้เรียนค่ะ
อ๋อชื่ออะไรคะ
เป็นเชริกา
ชื่อลิก้าเนี่ย เฮ้ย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  สไลเดอร์นะ โอเคเริ่มมาเลย อุ้ยเจอด่านอะไรเนี่ย ระวังตกหลุมนะ โอ้โหตรงนี้เป็นด่านยากหรือเปล่าไปเร็ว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  คนลงมาเอ้าเด็กเตอร์หาย เอ้าเด็กเตอร์อยู่นี่ ไปเร็ว เราต้องผ่านด่าน ให้ได้นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผ่านด่านยากนิดหน่อย เข้าไปในอุโมงค์สิอุโมงค์เชือก ค่อยๆไปค่อยๆไปตรงนี้มันด่านโยกเยกนะเด ค่อยๆพยายามเอาเขานะ เฮ้ยไหวเปล่าไหวเปล่าอุ้ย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 สนุกอะ มึนหัวเหรอคะ อุ้ยผ่านไปได้แล้วเก่งมากว้าว ต่อไปสไลเดอร์เลยมาเลย โอเค เอลี่สนุกไหม เฮ้ยเอลี่หูแกว่งแรงเลยอะอะไรกันครับต่อคิวเร็วต่อคิวนี่ต่อน้องคนนี้ ไปเลยค่ะต่อไปใครก่อนเอาเด็กก่อนนะบ๊ายบาย ต่อไปเอลี่เร็ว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  อ้าว ลงมาสิเดี๋ยวคนลงมาตามไม่ขึ้นอ่ะ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เหนื่อยเหรอคะเนี่ย หยุดเลย หยุดเลย อ้าวอเดไปไหนอ่ะ อเด เอลี่จอดดีๆนะคะ สู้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  ว้าวไปได้แล้ว เย้ เอ้ามาทางนี้แล้วล่ะ ลองปีนหน้าผากันสิจะปีนได้ไหมนะ ระวังนะระวังระวังตกลงมากันนะไม่เป็นไรเอาเด็กขึ้นไปเลย หุยเอาเด็กเก่งมากเอริก้าระวังนะคะ กระโดดลงมาได้เลยนะถ้าไม่ไหวอ่ะ ก็เอา ออเดทำหน้าแปลกๆ เอาออเดหายไปไหนอ่ะ ออเด ขึ้นมาเร็วเอ้าอยู่นี่เอง เอาเด็กเตอร์หลับแล้วเด็กเตอร์หลับ ทำไมเด็กเตอร์หลับอ่ะเอาออเดก็หลับอีกคนแล้ว เอา ทำไมกระโดดแล้วหลับได้ไงอ่ะ ออเดกระโดดกระโดดแล้วชุดบาสให้ดูหน่อยสิให้เข้าเลยให้เข้าห่วงเลย เอาเกือบแล้วเกือบแล้ว อุ้ยใครเข้าอ่ะ เย้ ออเดก้าลงไปไหม <laughs> ออเด ลงไปว่ายน้ำกับปลาไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Hickory dickory dock, the clock
เฮ้ยมันกินตัวเดียวไงมีตัวเดียวไง